สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ สุภกิจกับช่อง bit investment นะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ผมจะมาสรุปคำสัมภาษณ์ท่านเลขาธิการกลต.แบบสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปติดตามเนื้อหาในรายละเอียดของวิดีโอข้างในเลยกันนะครับ ก็ต้องนับว่าเป็นเกียรติกับช่อง bit investment เนาะที่ได้มีโอกาสที่ได้สัมภาษณ์ท่านเลขาธิการกลต.นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเนื้อหาที่ผมอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่เกิดกับ Bitkub นั่นแหละ แล้วก็อยากฟังในมุมมองของทางผู้กำกับดูแลว่าเขามีมุมมองยังไงบ้างนะครับ ก็ใน บทสัมภาษณ์เนี่ยผมก็สัมภาษณ์ถามหลายเรื่องนะครับ ผมสรุปความง่ายๆอย่างนี้แล้วกันว่า ใน ธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยถูกกำกับดูแลโดยกลต.เนาะแล้วก็กลต.เนี่ยมีใบ อนุญาตให้ประกอบการหรือประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยก็จะมีหลายส่วนด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตัวที่เป็น Exchange ที่เป็นศูนย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลนะเป็น Broker License นะเป็น Dealer License นะครับแล้วจะมี ไอ ซี โอ Portal อะไรพวกนี้ ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาก็จะเป็นผู้จัดการกองทุนลักษณะของ private fund นะไม่ไม่ใช่ไม่รวมกองทุนรวมเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของผู้แนะนำการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลนะทีนี้มันมีประเด็นร้อนก็คือว่าในช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีศูนย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลรายใหญ่ของไทยนะก็ กันพูดกันตามตรงก็คือ Bitkub นั่นแหละเพราะเป็นอันดับหนึ่งเนาะมีปัญหาในเรื่องของการให้บริการนะครับเนื่องจากมีคนเนี่ยเข้าไป ใช้บริการที่เยอะมากๆนะเพราะว่าโกดเร็วอ่ะราคาของ Bitcoin มันก็ขึ้นสูงใช่ไหมคนก็สนใจที่จะเข้ามาลงทุนก็ มันมีปัญหาเรื่องนี้ก็เลยได้โอกาสมาถามเรื่องนี้แหละในมุมมองของทางผู้กำกับดูแลนะครับซึ่งในบทสัมภาษณ์เนี่ยก็สรุปความได้ว่าใน ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยมันมีพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสถามว่าเอ้ยอะไรคือเหตุในการที่ออกมตินะครับ ให้ Bitkub เนี่ยดำเนินการแก้ไขนะครับซึ่งก็ได้คำตอบมาว่าในพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันมีอยู่มาตราหนึ่งก็คือมาตรา สามสิบห้า ครับมาตรา สามสิบห้า ว่าไงเขาบอกว่าเมื่อปรากฏว่าผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลมีฐานะทางการเงินหรือการดำเนินงานที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนหรือฝ่าฝืนหรือละเลยไม่ปฏิบัติไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดคณะกรรมการกลต.อาจสั่งให้แก้ไขให้ถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนด เท่าที่ดูก็น่าจะตกข้อที่เป็นสีชมพูชมพูที่ผมไฮไลท์ไว้นะว่า เพราะว่ากรณีนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องฐานะทางการเงินเนาะมันเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินงานที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนอ่า ทีนี้ action ที่ผมได้มีโอกาสถามท่านเนี่ยก็คือเท่าที่ดูเนี่ยมันจะมาตกขอบเขตอันนี้คณะกรรมการกลต.อาจสั่งให้แก้ไขให้ถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนดอ่ะซึ่งเขากำหนดมาภายในห้าวัน ทีนี้ผมก็ได้มีโอกาสถามอีกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าสั่งแล้ว ทางผู้ประกอบการปฏิบัติได้หรือปฏิบัติไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จริงๆถ้าปฏิบัติได้ก็ไม่มีปัญหาเนาะภายในห้าวันก็คือจบนะ ทีนี้ ที่อยากรู้คือถ้าปฏิบัติไม่ได้เนี่ยจะทำยังไงก็ผมก็มาดูตามอำนาจหน้าที่เนี่ยก็พอมาอ่านแล้วก็พอจะเข้าใจแล้วก็เคลียร์นะว่าไอ้ที่ผมไฮไลท์สีเขียวๆเนี่ยนะ อาจสั่งให้ผู้ประกอบการสิน ธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยระงับการดำเนินงานทั้งหมดหรือแต่บางส่วนเป็นการชั่วคราวภายในระยะเวลาที่กำหนดเพื่อดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องอ่าซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยก็คือ สามารถสั่งให้ระงับการ operate เลยก็คือ ให้หยุดการให้บริการชั่วคราวแล้วไปคุณไปแก้ไขให้ถูกต้องแล้วค่อยกลับมา ประกอบ ประกอบธุรกิจหรือดำเนินธุรกิจใหม่นะซึ่งก็ก็ชัดเจนดี ในแง่ของการดำเนินงานที่ทางท่านเลขาตอบผมไปเมื่อเมื่อตอนที่สัมภาษณ์เนี่ยก็คือสรุปว่าท่านไม่อยากให้ไปคิด ไปในอนาคตเพราะมันยังไม่เห็นรายงานยังไม่เห็นอะไรเลยซึ่งมันอาจจะจบในรอบนี้ก็ได้นะซึ่งถ้าจบก็คือเรียบร้อยไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อแต่ถ้าไม่จบเดี๋ยวเขาก็จะมีการ มาประชุมกันเพื่อหามติในการที่จะดำเนินการต่อเนาะซึ่งถ้าผมดูจากภาพเนี่ยก็เท่าที่ดูก็ Bitkub ก็เปิดให้บริการละเนาะแล้วก็เหมือนกับทางผู้บริหารของ Bitkub เองเนี่ยก็คุยกับทางกลต.อยู่แหละแล้วก็มีการอัปเดตว่าเออรายงานอะไรการแก้ไขอะไรก็น่าจะส่งทันตามกรอบระยะเวลาที่ทางกลต.เขากำหนดเนาะก็ดูแล้วน่าจะ ไม่ได้มีประเด็นอะไรในแง่ของเรื่องนี้นะครับแต่ทีนี้มันจะมีประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของการดูแล นักลงทุนเนี่ยแหละที่ผมคิดว่านักลงทุนหลายๆคนก็สงสัยว่าแล้วขอบเขตของกลต.เนี่ยจะ ถึงไหนช่วยอะไรได้บ้างนะครับซึ่งเท่าที่ผมสรุปความก็คืออย่างนี้แล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยในขอบเขตของการใช้บริการกับผู้ประกอบการอย่าง Bitkub เนี่ยมันเป็นเรื่องของทางแพ่งนะครับคำว่าเป็นเรื่องของทางแพ่งเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่า ผู้ใช้บริการกับผู้ประกอบการเนี่ยคือมีประเด็นปัญหาทางแพ่งเนี่ยควรจะไปตกลงกันเองก่อนเนาะแล้วถ้าหากว่าตกลงกันแล้วมันไม่ได้หรืออะไรยังไงเนี่ยค่อยมาขอความช่วยเหลือหรือมาขอคำแนะนำจากทางฝั่งกลต.นะจริงๆท่านเลขาธิการเนี่ยยกตัวอย่างไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเหมือนกันว่าสมมุติว่าเราไปเที่ยวในโรงแรมแล้วเราลื่น ลื่นล้ม หัวกระแทกพื้นแตกอะไรอย่างเงี้ยในแง่ของเราเนี่ยเรามองว่ามันเป็นความประมาทเลินเล่อของผู้ประกอบการเนี่ยเราก็ต้องแจ้งกับทางผู้ประกอบการแล้วไปเคลียร์ปัญหานี้ให้จบนะเขาจะชดเชยอะไรยังไงก็อันนี้ไปว่ากันตามเรื่องของทางแพ่งนะส่วนเราพอใจไม่พอใจอยากจะมาขอคำแนะนำหรือว่า escalate เรื่องมาที่ทางกรมที่ควบคุมหรือกำกับดูแลโรงแรมเนี่ยก็ไปว่ากันตามเนื้อหานะก็ฟังดูก็เคลียร์นะถ้ามันเป็นเรื่องของข้อตกลงท่านใช้คำว่า เอส แอล เอ หรือ Service Level Agreement ข้อตกลงของคนใช้บริการกับผู้ประกอบการเนี่ยก็ไปตกลงกันให้จบถ้าไม่จบแล้วค่อยไปว่ากันอันนี้เป็นเนื้อหาสาระที่ผมพอสรุปสั้นๆเร็วๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือนักลงทุนเนี่ยต้องรู้นะว่าตัวเราเองเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองก่อนนะคือเราจะไปหวังพึ่งใครนี่ผมต้องบอกนะคือหวังพึ่งได้แต่อย่าเอาเป็นหลักเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นทุนในการที่เราจะไปให้คนอื่นเขาช่วยเราเนี่ยมันยากอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าระวังตัวเองเนี่ยดีที่สุดนะแล้วก็จะมีประเด็นที่ผมถามถึงเรื่องของ Exchange ที่ ประกอบธุรกิจอยู่ต่างประเทศนะเราก็เข้ามาทำการตลาดเนี่ยท่านก็ได้มีแนวทางบอกว่าจริงๆแล้วพวกนี้ ทำไม่ได้นะคือเอาพูดจริงๆก็คือผิดกฎหมายแหละเพราะว่าท่านก็ต้องกำกับดูแล Exchange ที่ได้ ไลเซนส์หรือใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นโดยหลักการก็คือถ้าตอบกลางๆก็คือมันทำไม่ได้หรอกนะแล้วอันจริงๆอันนี้มันก็คือความเสี่ยงของของเราเองนะว่าถ้าสมมุติว่าใน Exchange ในต่างประเทศมีปัญหา หรือแม้กระทั่งเป็นสแกมเนี่ย เวลาที่มันเกิดประเด็นขึ้นมาแล้วเราอยากจะให้หน่วยงานที่กำกับดูแลเขาติดตามเนี่ยอันนี้มันอยู่นอกขอบเขตที่เขาจะไปติดตามได้เนาะแต่ถ้าอย่างง่ายๆก็คือ บี เอ็กซ์ ที่ปิดตัวไปเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยก็ไปไล่ตามมาได้เกือบหมดน่ะสินทรัพย์ที่ฝากอยู่ในนั้นก็คือได้เกือบหมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นความเสี่ยงนะว่าการที่เราไปลงทุนใน Exchange ต่างประเทศเนี่ยเราต้องแบกรับความเสี่ยงเอาเองเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยผมผมผมก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจความเสี่ยงนะเราจะรู้เลยว่าเราจะบริหารจัดการยังไงผมยกตัวอย่างเหมือนการขับรถนะคุณจะบอกว่าการขับรถเร็วขับรถช้าเนี่ยการขับรถเร็วเป็นความเสี่ยงเนี่ยอันเนี้ยก็ก็ถูกส่วนเดียวเนาะเพราะถ้าเรารู้ว่าการขับรถเร็วเป็นเป็นความเสี่ยงเนี่ย เอฟ วัน เนี่ยก็คือเสี่ยงเลยถูกไหมทีนี้เนี่ยทำไมคนขับรถ เอฟ วัน เนี่ยถึงอัตราการตายเนี่ยเผลอๆอาจจะน้อยกว่าคนที่ขับรถช้าๆด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจความเสี่ยงเราป้องกันเรา บรรเทาความเสี่ยงเนาะ เราก็จะสามารถขับมันได้อย่างที่ปลอดภัยอ่ะถึงแม้จะเกิดอุบัติเหตุหรือมี incident อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ยังไม่ตายอ่ะถ้าเราเข้าใจความเสี่ยงเนาะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต่อให้รถมันช้าขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจนะความเสี่ยงมันก็ยังคงอยู่อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ต้องบอกว่า คนที่มาลงทุนเนี่ยอย่างแรกเลยคือต้องเข้าใจในบริบทหรือภาพรวมลักษณะของสินทรัพย์ที่เรามาลงทุนเนี่ย มันก็บรรเทาความเสี่ยงไปได้หลายส่วนแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยเนี่ยที่สำหรับคนที่จะเข้ามาในตลาดนี้ผมก็ต้องเตือนนะว่า คุณควรจะเข้าใจก่อนว่าสินทรัพย์อันนี้มันคืออะไรเนาะเข้าใจความเสี่ยงเข้าใจผลตอบแทนแล้วก็คำโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยมันก็คือแค่คำโฆษณาชวนเชื่อนะ เราเรา ต้องเข้าใจว่าอะไรที่เป็นตัวที่ยืนยันว่าสิ่งที่โฆษณานั้นนะเป็นเรื่องจริงนะเราต้องตีให้ออกเราต้องหาให้เจอนะครับไม่ใช่ว่ามีการมาพูดเชื้อเชิญหรือชักชวนแล้วเราก็เชื่อไปหมดนะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะที่ผมอยากฝากไว้เข้าใจเรื่องความเสี่ยงเข้าใจเรื่องผลตอบแทนนะครับเราก็คำโฆษณาก็คือคำโฆษณานะเราควรจะมีหลักในการพิจารณานะครับอันที่สองเนี่ยก็คืออยากให้รู้ว่าตลาดเนี้ยเป็นตลาดที่มีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยใน traditional finance นะครับอันที่สามเนี่ยก็คือเราควรจะต้องรู้ว่าสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเงินที่เอามาลงทุนเนี่ยจะต้องไม่เป็นภาระนะจะต้องไม่เป็นเงินร้อนไม่ไปยืมเขามานะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นภาระกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับหรือแม้แต่ถ้าเงินร้อนแบบที่ขนาดที่ว่าเรารู้ว่าเงินก้อนนี้มันจะต้องเอาไว้ใช้หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนข้างหน้าเนี่ยเราเอาอันนี้มาลงทุนเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันจะถูกบีบให้เราเนี่ยต้องตัดสินใจอ่ะคือบางทีบางครั้งเนี่ยการลงทุนเนี่ยมันต้องอาศัยระยะเวลาในการรอคอยนะไม่งั้นเนี่ยพอเราถูกบีบเนี่ยเราจะต้องทำในแผนที่เราไม่ไม่อยากจะทำนะอันนี้ก็จะเกิดความเสียหายเยอะอย่างนี้แล้วกันนะสำหรับคนที่ไม่เคยลงทุนมาก่อนนะ การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากนะครับมันเหมือนกับคนที่ ก้าวข้าม step นะผมดูรูปอันนึงแล้วพอเข้าใจเลย สมมุติว่าเรายังไม่เคยออมเลยนะยังไม่เคยลงในกองทุนยังไม่เคยลงในหุ้น เราก้ามจากก้าวข้ามจากคนที่ไม่มีประสบการณ์เลยมา trade หรือลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยความเสี่ยงสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีความเข้าใจเราควรจะต้องไปศึกษาก่อนเนาะไม่ใช่ก้าวข้ามไปอย่างนี้เลยเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะสำหรับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์จริงๆผมมองว่าคนที่จะลงทุนได้ดีเนี่ยคนที่จะออมเป็นก่อนอันดับแรกเลยนะต้องออมเป็นก่อนเพราะคุณจะเข้าใจคุณค่าของเงินนะครับแล้วคุณจะเข้าใจว่าเงินที่ได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยเอามาทำแบบนี้เวลาคุณเสียเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าโหมันมีค่ามากๆเลยและจริงๆในมุมมองของผมเนี่ยมองว่าอย่าง Bitcoin เนี่ยถ้าเรามองเป็นการออมนะ mindset ในการที่คุณลงทุนเนี่ยจะเป็นอีกแบบนึงเลยเพราะส่วนตัวผมมองว่าการซื้อ Bitcoin เนี่ยมันคือการออมอีกรูปแบบหนึ่งเพราะการออมใน Bitcoin เนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเฟ้อแล้วคุณไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีความเสื่อมนะอันนี้ผม มอง สอง อันนี้เป็นปัจจัยหลัก การลงทุนที่ดีควรจะมีการกระจายความเสี่ยงหรือ diversification นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมแนะนำว่ามาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลควรจะแบ่งสัดส่วน ผมเองบอกคนอื่นที่ติดตามทางช่องเสมอ ผมตัดมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคุณควรจะมีวินัยในการที่จะมาติดตามนะครับ ในกรณีอย่าง บี เอ็กซ์ เนี่ยผมเห็นเลยนะ บางคนเนี่ยเพิ่งเข้ามาแล้วเพิ่งจะมารู้ว่าสินทรัพย์ที่เขาค้างอยู่ใน บี เอ็กซ์ เนี่ยมันไม่มีแล้วนะ เพราะ บี เอ็กซ์ ปิดตัวไปแล้ว อันเนี้ยผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าติดปัญหาเรื่องนี้ก็ลองติดตามที่ทางกลต.นะครับ หนึ่งสองศูนย์เจ็ด นะครับ ถ้าเป็นฮอตไลน์เนาะลองติดต่อได้นะครับ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ หรือเมลก็ได้ info at sec dot or dot th ก็ลองติดตามดูนะ คือใครที่ลงทุนเนี่ยต้องมีวินัยเป็นพื้นเลยนะในการที่จะติดตามสินทรัพย์ของตัวเอง ไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าสภาพของความมั่งคั่งเราเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ ก็บทสรุปตอนที่ผมสัมภาษณ์นะครับ รวมกับแถมให้นิดนึงแล้วกันเรื่องของเอ่อข้อควรระวังในการลงทุนนะ จริงๆผมมีอีกวิดีโอนึงที่ผมทำไว้ เก้า ข้อนะครับ เรื่องของข้อควรระวังที่เข้ามาลงทุนในตลาดนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปติดตามที่วิดีโอนี้ได้นะครับ แล้วก็พื้นฐานของตัว Bitcoin หรือ crypto currency เนี่ยผมได้มีการทำเรื่องของตัว Fundamental ของมันมาให้ฟังแล้วนะ ใครสนใจก็ไปติดตามได้นะครับ มี playlist วิดีโอขอสั้นๆนะครับ สำหรับในตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามทางช่อง bit investment อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ใครที่ติดตามทาง Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับในตอนนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ